สวัสดีครับผมยอดศึกลูกสวนครับ
ซ้อมอยู่ลูกสวนนะนะ
ครับ
จนไอ้ ค่ายนี้นะอยู่เราอยู่ค่ายนี้กี่วันกี่
ครับ
นี่เป็นนักชกจากกัมพูชา
กี่ปีแล้ว
ปีหนึ่งครับ
นะครับ
ปีหนึ่งจริงเราได้ข่าวเราชกมามวยมาสิบเอ็ดไฟเนี่ย
เคย แพ้จากน้ำมันมานะครับ
ครับสิบเอ็ดครั้งครับ
เรื่องจริงนะ
ครับเรื่องจริง
ถ้าไม่บอกคนอื่นเขาไม่เชื่อนะ สิบเอ็ดครั้งจริงเหรอ
ครับสิบเอ็ดครั้ง
สิบเอ็ดครั้งนี่เรามีชนะกี่ครั้ง
ชนะเก้าครั้ง
เก้าครั้งเราเป็นคนไทยหรือว่าคนฝั่งนู้น
เมียนมา
พม่าแต่ว่าเราอยู่เมืองไทยนานแล้วนะ
มากมาก
ครับ
โอ้ไทยคล่อง
อ๋อ
เราเป็นมวยยังไงมวยหมัด
มวยหมัดครับมวยถูก
คล้ายๆลาวสตาร์คล้ายๆอะไรพวกนี้ประเภทอย่างนั้นแล้วเห็นคลิปเขาไหมล่ะเขาเป็นไง
ครับ ก็เห็น
เขาดังๆนะเขาเป็นมวยสไตล์ไง
ก็มี มีหมัดมีมีแข้ง
วันนี้คือไงเขามาหมัดเราก็แลกกันด้วยหมัด
ครับ
เขามาเข่าเราก็แลกแล้วเข่าทีนี้พละกำลังที่เราซ้อมมาทั้งหมดกี่วัน
สามอาทิตย์กว่า
คิดว่าแรงเราดีไหมวันนี้ ไม่หมดนะ
หมดครับผม
ชกกลางวันเคยชกไหม
เคยชกครับ
ชกกลางวันกับตอนเย็นไม่เหมือนกันนะ
ครับเคยชก
แต่คิดว่าไม่หมดนะ
ครับ
มั่นใจ ลูกพี่บอกว่าไม่หมดแน่นอน
ครับผม
ปล้ำกับใครในค่าย
ปั้มพวกพี่ได้ให้ครับ
หลักๆเลยบัดดี้เราที่เราชอบชอบ
ประเทศสิ
อ๋อ
มา
มีสมิงดงเพลนำคอยเจนให้นะ
ครับผม
ไรปัญหาล่าสุดชกไว้ที่
อ่า แม่ครับ
เมกวันนั้นสามยก
แม่ครับครับ
ที่นี่ยังเคยมายัง
เคยมา
มาเมื่อก่อนนะชกคู่ห้า
เคยต่อยกันแล้ว
อ๋อเคยเคยก่อนเราเคยแพ้เขามา
เคยต่อยอะไร
ครับ ได้นับก่อนครับ
วันนี้คิดว่า สางแค่ได้ไหม
ได้ครับ
เฮ้ยพูดดังๆได้นะอ่ะ
ได้ครับ
แล้วก่อนนั้นไฟชกไว้ที่ไหน
ที่ ก็ได้ไปชกที่นี่ครับ
สองไฟเลย
ครับ
สองไฟนี่ชนะมั้งยัง
ชนะปืนชนะร่างปืนครับแพ้
เออชนะปืนแล้วก็มาแพ้คนนี้
ชนะปืน
สองเดือนที่แล้วนะวันนี้เอาใหม่นะ
ครับ
รูปร่างเนื้อตัวรู้สึกจะเสียเปรียบเขานะความสูงนะแต่เรามีหมัด
ครับ ครับ
เขาก็มี
ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยพูดดังๆนะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
โอเคครับนี่เนื้อตัวครับสัก
นี่นะครับ
ข้างหลังมีสักไหม
ไม่ฝากครับ
ไม่สักนะโอเค
นี่ยศ
ผมก็พา บี ที เค อยู่ครับ
ฮ่า ซ้อมอยู่ที่
สสใต้ครับ บี ที เค อยู่
โอ้ยมีใครบ้างในนั้นนะมี
มีชัยดาวพา
หลายคนนะนะโคตรมวยทั้งนั้นอยู่ที่นี่นะกี่วันอาซ้อมมา
ครับ ครับ อาทิตย์ฝ่าครับ
อาทิตย์กว่าเราพื้นเพเป็นมวย
มวยฝีมือครับ
คู่ต่อสู้เราเคยชกเขาไหมเนี่ย
เคยครับ
กี่ครั้ง
ครั้งหนึ่งครับ
เป็นไง
ชนะครับชนะเนี่ย
ชนะมานานยัง
นานนะครับ
นานกี่ต้นกี่ปีได้
สองสองเดือนนะครับ
อ๋อสองสามเดือนเองวันนี้กลับมาเจอที่นี่อีกครั้งนะ
ครับ
ที่ที่ที่ว่าชกกับชกที่นี่ไหม
ชกที่นี่ครับ
อ๋อวันนี้ก็กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบห้าครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเก้า
สิบเก้า
กระโดดขึ้นหน่อยเป็นหนุ่มขึ้นนะนะโตวันโตคืนเมื่อเช้าเรามาน้ำหนักเป็นไงบ้าง
ครับ ครับ พอดีครับ
พอดีเป๊ะเลยนะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบฝา
ปล่อยๆครับ
ปล่อยปล่อยห้าสิบแปดครับ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุสิบหกครับ
ชกมวยมาถึงแปดสิบถึงร้อยไหม
ประมาณหกสิบกว่าไปครับ
หกสิบห้ามโกหกนะหกสิบจริงนะ
ครับ หกสิบครับ
<laughs> เอาล่าสุดเป็นไงผลงานล่าสุด
อยู่เลย ล่าสุดแพ้ตัวเองครับแพ้น้องครับ
แพ้ตัวเองแพ้ยังไง
แพ้แพ้น็อตแพ้น็อกตัวเองครับ
ดูเอ็นดูเอ็น
ที่ไหนที่
ออตก
อ่าแล้วก็ก่อนหน้านี้สองไฟเป็นไงผลงาน
น้องบ้านชนะบ้านนอก
ไม่ต้องชั่ง
ครับ
วันนี้เจอเขาอีกครั้งคิดว่าวันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกันนะเขาเขามีอะไรบ้างไอ้ไอ้คู่ชกของเราเนี่ย
มีหมัดครับมันเดินดีครับ
อ๋อเดินดีเดินต่อยหมัด
ครับ
ของเราต้องเอาอะไรไปสู้กับหมัดวันนี้
น่าจะแข้งนะ
แข้งนะเขาหมัดเราแข้งอะนะ
ครับ
เอาละเราลูกหลานจากจังหวัด
ฉะเชิงเทราครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้น้อง
ขอให้แฟนคลับเชียร์นะครับจะต่อยเต็มที่ครับ
เต็มที่นะ
ครับ
โอเคขอให้โชคดีน้องชายครับผมอ่า